อย่างว่า ต้อนรับด้วยนะครับ ต้อนรับเก็บบัตรด้วยนะครับ แผนกกีฬาแผนกเคาน์เตอร์ ม้าหมุน
นี่ยิงปืน ไม่แตกไม่แตก ไม่แตกอุ้ยโดนแล้วยังไม่แตก ลุ้นลุ้น ยังไม่ทันจะอ้าปาก เอา มันลองเชิงหรือเปล่า แรกๆก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ ยังไม่ชินมือ
กระเด้งออกหมดเลย
ไม่ ลงยันไว้เปล่าลูกโป่ง
ไม่มา
ยันเยอะ
ลงที่ดอก กระเด็นออกหมดเลยว่ะ ลอง ลองขอเดินเข้าไปจิ้มหน่อยดิ
อ่า ต้องต้องลองต้องลองก่อน แม่ยายให้กำลังใจก่อน ป้าหนิงนะคะมาให้กำลังใจ แม่แม่แม่ลูก
สี่ตัว สี่ตัว เอาเก็บมาอันนี้ลูกอันนี้
เอาไงฝั่งนี้สองตัวรู้สี่ตัว
ดูหน้าแต่ละคน
เก็บไปเลือกเก็บไปเลือกเร็ว
แม่เลือกเลย
ไม่เอาหน้ามันสิ
วางไม่ให้
ว่า
เดี๋ยวได้แล้วโชว์ด้วยนะคะ สามสามพอ เดี๋ยวขึ้นกันลูกได้ ระวังโดนของเขา
อ้าวรถเราอ่ะ
อ้าวยายมาละ ไปดูเองเลย
ได้รางวัลอะไรคะ อ๋อ ยี
ปวดหัว ไอพ่อก็จะเอาจำนวนเอาสี่ตัวไอ้ลูกมันก็จะเอาไอ้แบบที่ได้แค่สองตัว
ได้ผ่าไหม กำลังเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาไว้อย่างนั้น
คนเดียวใช่ไหม
ล่ะ มันเสียงดัง นั่ง คนนี้เลิกไม่ปา ต้องเลือกลูกที่มันเป่า ใสถ้าเลือกลูกหนาๆมันจะเด้ง เราปาไม่โดน เอ๊ะ
กวางไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวมันจะกระเด้ง
ว่าอยากได้ว่าอยากได้
อย่าอย่าเพิ่งได้เดี๋ยวก่อน
นี่เอาใหญ่เลยนะ